Hoy es uno de esos días en que no quiero salir.
ครับสวัสดีชาว YouTube นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอร่อยปากนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป อี พี ที่สองนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาสู่ร้านอาหารเล็กๆนะครับ ซึ่งจะมีเมนูที่ผมได้ไปลองขวนขวายมาแล้ว แล้วก็ชื่นชอบมากก็คือราดหน้าหมูกรอบไฟแดงครับ เป็นร้านของกุ๊กเก่านะครับ เป็นกุ๊กเก่าของร้านโกต้าร้านชื่อดังของบ้านดอนเรานะครับ ลักษณะจุดเด่นก็คือว่าร้านนี้คือเขาจะทำด้วยเตาถ่านนะครับ เตาถ่านนี้เห็นแม่ครัวบอกว่าสามารถให้ความหอมของอาหารแล้วก็มีเสน่ห์ในการรับประทานมากกว่าที่อื่นนะครับ นี่คือหน้าตาของราดหน้าหมูกรอบนะครับ ไฟแดงที่ผมเอามาแนะนำภายในวันนี้นะครับ ว่างๆก็ลองมาชมมาชิมกันได้นะครับ เพราะว่าร้านนี้ผมได้ลองแล้วว่าผ่านครับผมผ่านแน่นอนครับ อร่อยด้วยครับ ราคาไม่แพงครับที่เห็นนี่ก็ สี่สิบ บาทเองนะครับ ก็ร้านนี้ชื่อว่าร้านราดหน้าไฟแดงนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหมูกรอบไฟแดงที่ผมแนะนำนะครับทำเลอยู่หน้าตาปีเคเบิลนะครับ ปากน้ำซอยสี่นะครับผม อร่อยครับ กินมาหลายเดือนแล้วเหมือนกัน รสชาติแต่ละครั้งที่ผมกินก็ไม่เคยเพี้ยนนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย สี่สิบ บาทครับ น้ำแข็งเปล่าฟรีครับ ชามใหญ่ใส่ของเยอะครับ หมูกรอบชิ้นเติบๆนะครับ อร่อยจริงจังครับผม บอกได้เลยครับ อร่อยปากจริงๆครับผม อร่อยแบบไม่ต้องปรุงครับ อยู่ตรงปากทางตรงหัวโค้งครับ มาถึงหัวโค้งก็เห็นแน่นอนครับร้านนี้นะครับผม ดาวที่ให้ก็คือราคานะครับ ผมให้สี่เต็มห้านะครับ ความคุ้มค่าผมให้ สี่จุดห้า ครับ ความอร่อยผมให้ สี่จุดห้า ครับ ส่วนทำเลผมให้แค่สามพอนะครับ เป็นยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามและรับชมคลิปของรายการอร่อยปากของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับผม ขอบคุณครับ
Lo que pudo ser. Tú quisiste terminar intenciones que para ti solo eran soledad y que hoy te hacen pensar.